เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาดูมุมมืดในองค์กรของ scp กันบ้างดีกว่านะ ที่มีการทดลองทิ้งไว้จากด็อกเตอร์ปริศนาคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งสำหรับผมนะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่ง scp ที่น่าสงสารมากนะครับ มันคือ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ Cyborg Child รายละเอียดของ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกัน แต่ก่อนจะไปดูอยากจะบอกว่าตอนนี้มีเพจแล้วนะจ๊ะ เพิ่งสร้างเลยนะเนี่ย ถ้าใครอยากได้รูปเอาไปเป็นพื้นหลังหน้าจอคอม หรือว่าโทรศัพท์ก็เอาไปโหลดกันได้เลยนะครับผม เวลามีอะไรอัปเดตก็อาจจะแวะไปอัปเดตในนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ Cyborg Child นะครับ อยู่ในระดับ safe นะครับผม จะเป็นเด็กที่ครึ่งตัวเนี่ยเป็นเครื่องจักรกลในระบบ Android นะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นคนเนี่ยแหละ โดยน้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยจะถูกขังไว้ในห้องที่มีขนาด หก เมตรคูณหก เมตรนะครับ อยู่ในศูนย์กักกันไซส์ สิบเจ็ด น้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยไม่เคยขอเครื่องใช้หรือเฟอร์นิเจอร์ หรือสิ่งบันเทิงอะไรก็ตามนะครับ เธอเนี่ยไม่เคยขอเลย ในห้องของน้องเนี่ยจะมีเพียงแค่เตียงนอนกรอบไม้ พร้อมฟูกหนาประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ กับผ้าปูและผ้าห่มแค่นั้นเอง ส่วนผ้าทุกผืนที่เอามาเปลี่ยนให้เนี่ยจะต้องทำการฆ่าเชื้อทุกเช้าตามมาตรฐานของเขาอะนะ ฟูกนอนเนี่ยก็ให้เปลี่ยนใหม่ทุกๆหกเดือนนะครับ โดยฟูกเก่าเนี่ยเขาจะทำลายทิ้งโดยการเอาไปเผานั่นเองนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบ G ที่มีกล่องตัดไฟฉุกเฉิน แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำฟิวส์แบบเบเกอร์สะพานไฟแบบโยกนอกห้องไว้ด้วยนะครับผม ส่วนระบบการจัดการของเสียเนี่ยก็จะเป็นลักษณะท่อที่ต่อไว้เชื่อมตรงไปที่เตาเผาเลยนะครับ การใช้ชีวิตและการแต่งกายของน้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยน้องจะใส่เสื้อผ้าแขนกุดหลวมๆนะครับที่ทำมาจากฝ้ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเตรียมเสื้อผ้าใหม่ให้น้องเนี่ยทุกวันนะครับ โดยชุดเดิมเนี่ยก็จะเอาไปทำการซักและก็ฆ่าเชื้อนะ การอาบน้ำของเขาเนี่ยก็อย่าเรียกว่าอาบน้ำเลยดีกว่านะ เรียกว่าทำความสะอาดดีกว่า เพราะว่าการอาบน้ำของน้องเนี่ยจะต้องไปแช่ในอ่างนะครับ มีส่วนผสมของเบกกิ้งโซดา แล้วก็อาบแค่วันละครั้งเองนะ นั่นก็คือตอนเย็นนะครับ อาบว่าหนักแล้วนะ พอเจอข้อมูลในการให้อาหารเนี่ยหนักกว่าอีก เพราะเขาบอกว่าอาหารที่น้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ในทุกๆวันเนี่ยจะเป็นน้ำเกลือฆ่าเชื้อผสมวิตามินแร่ธาตุยาปฏิชีวนะและก็ยาชาอ่อนๆนะครับ อ่า และวิธีกินเนี่ยไม่ใช่เอาเข้าปากนะ จะเป็นการฉีดเข้าไปทางท่อเหล็กนะครับ ตรงต้นคอด้านหลังแทนนะครับผม SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่าก็สามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างเช่นการถ่ายของเสียหรือว่าชาร์จแบตให้กับตัวเอง หรือจะแบบจดบันทึกในการใช้พลังงานของตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดระดับพลังงานของตัวเองเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็จะสามารถแจ้งผู้ดูแลได้นะครับ ในข้อมูลเนี่ยบอกว่าทุกวันตอนเย็นน้องจะได้รับการตรวจสอบอาการบาดเจ็บในทุกวันหลังอาบน้ำนะครับ ถ้าหากน้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง บาดเจ็บเนี่ยต้องใช้พยาบาลเฉพาะ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง ให้ตรวจสอบเท่านั้นนะครับ โดยชุดพยาบาลหมอพวกนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง Alpha นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง Alpha เนี่ยจะเป็นการมาซ่อมแซมส่วนที่ไม่ใช่อวัยวะนั่นเองนะ เวลาที่เข้ามาทดลองน้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือพยาบาลมาตรวจเนี่ยจะมียามติดอาวุธสองคนนะครับที่มาคอยเฝ้าในห้องนะ แต่อาจจะใช้สกรีนใสเพื่อกั้นแบบว่าให้มีความเป็นส่วนตัวนะ ตอนที่เข้าไปทดลอง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง โดยใช้คอมเข้าไปเสียบกับ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยจะใช้ไม่ได้ผลกับ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยไม่ได้อนุญาตนะ เพราะว่าชิ้นส่วนของ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยจะได้รับการป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบ อี เอ็ม พี อย่างแข็งแกร่งนะครับ จากการสันนิษฐานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดหลุดออกมาได้อาละวาดก็น่าจะหยุดได้ยากอยู่เหมือนกันนะแต่พอดีน้องเป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆนี่เองนะ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยเป็นเด็กมนุษย์นะครับ เป็นเด็กหญิงสาวนะ อายุประมาณเลขตัวเดียวอ่ะ ลองเดากันดูน่าจะประมาณ แปดเก้า ขวบอะไรเงี้ยนะ เพราะตรงนี้เนี่ยเขาปิดข้อมูลไว้นะครับ ซึ่งภายในองค์กรเนี่ยชื่อว่าเป็นวัตถุทดลองการผ่าตัดหลายๆอย่างของด็อกเตอร์ปริศนาคนนั้นนะครับที่ล่วงลับไปแล้วนะ ในวันที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเจอ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่าลักษณะของ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง นะ ส่วนของใบหน้าเนี่ยด้านซ้ายนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถูกถอดออกไป ดวงตาและหูเนี่ยถูกแทนด้วยระบบสัญญาณอันซับซ้อนนะครับผมที่ไม่เพียงแต่จะทำให้มองเห็นและได้ยินเสียงนะแต่ยังสามารถรับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในสเปกตรัมที่กว้างกว่ามนุษย์ทั่วไปได้ด้วยนะครับรวมถึงคลื่นวิทยุในความถี่ต่ำและแสงแกมมากำลังสูงส่วนของกรามด้านล่างนะครับแล้วก็ฟันเนี่ยและก็กล่องเสียงด้วยนะถูกเอาออกแทนที่ด้วยบางอย่างที่เขาเนี่ยปกปิดข้อมูลไว้นะครับในด้านของหลอดอาหารเนี่ยถูกต่อไปยันท่อเหล็กที่ต้นคอด้านหลังนะเพื่อที่จะป้อนอาหารนั่นเองโดยที่ไม่ต้องเข้าปากและหลอดลมเนี่ยถูกต่อกับอุปกรณ์ฟอกอากาศนั่นเองโอ้โหแทบจะไม่เหลือความเป็นคนแล้วนะหมายถึงด็อกเตอร์เนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยยังบอกว่าเพราะการดัดแปลงพวกนี้เนี่ยเลยทำให้ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยพูดไม่ได้นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเฉพาะแค่ส่วนหัวนะครับยังไม่หมดยังมีส่วนอื่นๆอีกนะ ยังไหวกันไหมครับถ้าไหวจะไปต่อในส่วนของแขนต่อนะ เขาบอกว่าที่แขนขวาของน้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยเป็นอุปกรณ์รับส่งข้อมูลโดยฝังเข้าไปแทนกระดูกปลายแขนข้างขวาเลยนะโดยอุปกรณ์นี้เนี่ยจะมีช่องเชื่อมต่อกับสื่อต่างๆทั้งรุ่นใหม่แล้วก็เป็นแบบพวกรุ่นที่เลิกไปแล้วนะครับรวมถึง ยู เอส บี อินเทอร์เน็ต Wi-Fi และ ดี ไอ เอ็น แปด พิน และระบบเชื่อมต่ออีกเจ็ดแบบที่เขาเนี่ยไม่รู้จักนะครับอุปกรณ์นี้เนี่ยสามารถใช้งานได้โดยการที่แบบดึงผิวหนังที่แขนขวาออกนะครับ โดยเขาใช้คำเปรียบเทียบว่าเหมือนกับการที่แบบถลกแขนเสื้อนะครับอือหือสภาพดึงแบบดึงแขนอะดึงแขนออกแบบเหมือนถลกแขนเสื้อแค่นี้เองอะ เออมันก็น่ากลัวอยู่นะ แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ ยี่สิบสี่ ตัวเนี่ยถูกฝังไว้ในสมอง ซึ่งมีไว้ใช้แปลงสัญญาณข้อมูลอุปกรณ์ต่างๆ เลยทำให้ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยมีความสามารถที่จะอ่านและเขียนข้อมูลคอมพิวเตอร์ได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ภายนอกเลย อุปกรณ์ภายนอกก็อย่างเช่นพวกคอมหรือโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้แหละ โดยข้อมูลภายในของตัวน้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยจะส่งผ่านสายใยแก้วนะครับนำแสงที่ฝังไว้ในเซลล์ประสาทและระบบประสาททั้งหมดก้านสมองและ cerebellum อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าอ่านถูกหรือเปล่านะไอ้คำว่า cerebellum เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ส่วนตรงนี้แหละมันได้รับความเสียหายจากการผ่าตัดนะครับเลยทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายของน้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยแย่มากเรียกได้ว่าแบบ เออมันก็แทบจะไม่เหลือความเป็นคนแล้วอะมาต่อกันในส่วนของขานะครับเขาบอกว่าในส่วนของขาเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่สร้างขึ้นมาด้วยเหล็กกล้าเส้นใยคาร์บอนและวัสดุคล้ายกับโพลิเมอร์ที่ไม่รู้จักนะครับผมซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะบาดเจ็บหรือว่าติดเชื้อได้ง่ายมากแต่ด้วยความที่ว่าระบบประสาทของน้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยมันก็เสียหายไปเยอะนะเลยทำให้ความรู้สึกเจ็บปวดด้านตรงแขนหรือขาเนี่ยเจ็บน้อยลงซึ่งการผ่าตัดแก้ไขของด็อกเตอร์คนหนึ่งเนี่ยที่ได้มาช่วยน้องไว้นะก็ทำได้แค่แบบช่วยให้อาการพวกนี้เนี่ยมันเบาลงนะครับแต่ก็ต้องกินยาแก้ปวดอยู่ตลอดด้วยนะยังไม่หมดนะครับเขายังบอกต่อว่าปอดหัวใจและเส้นเลือดส่วนใหญ่เนี่ยถูกทดแทนด้วยระบบเครื่องจักรครับ โอ้โหอย่าเรียกว่าคนเลยดีกว่าสภาพจากการวิเคราะห์ของนักวิจัยเนี่ยก็สามารถบอกได้ว่า SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยอาจจะคืนชีพมาหลังจากที่น้องเนี่ยตุยจากการผ่าตัดทดลองไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อือหือ dark เกิน ยังมีส่วนอื่นๆอีกนะเช่นเอาระบบย่อยอาหารออกเอาอวัยวะสืบพันธุ์ออกและแทนที่ด้วยอะไรบางอย่างโน่นนี่นั่นและอีกมากมายกว่าสิบห้าอย่างแต่ผมก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะหดหู่เกินนะโอเคครับมาดูข้อมูลในส่วนอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับเขาบอกว่า SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยจะชอบอยู่ในห้องเงียบๆและท่านั่งประจำของน้องเนี่ยจะชอบนั่งกอดเข่าซึ่งพวกเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วแบบสงสารมากเพราะเวลาชวนคุยเนี่ยเหมือนน้องเนี่ยแบบอยากคุยอะนะแต่น้องเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ ต้องพูดแบบช้าๆและต้องใช้คำที่แบบง่ายๆด้วยนะถึงจะแบบเข้าใจแล้ววิธีการคุยกับน้อง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยจะเป็นการเสียบผ่านช่อง ยู เอส บี เข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อให้คำพูดของน้องเนี่ยออกมาเป็นคำเขียนนั่นเองนะครับมาดูกันว่าพวกเขาเนี่ยไปเจอ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง กันได้ยังไงดีกว่านะครับในข้อมูลเนี่ยบอกว่าเจ้าหน้าที่ของสถาบันเนี่ยได้เก็บ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง มาจากห้องปฏิบัติการที่เป็นการร่วมมือกับ
Global Occult Coalition.
ในตอนที่เขาได้บุกเข้าไปโจมตีห้องทดลองของด็อกเตอร์คนนั้นน่ะแหละที่ว่าตุยไปแล้วนะก็ได้เจอกับคนที่จับน้องไปทดลองเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นที่สงสัยว่าเป็นสมาชิกของ Scarlet King นั่นเองนะครับผมใครที่ไม่รู้จัก Scarlet King ก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูได้นะครับหรืออยากให้ผมเนี่ยหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Scarlet King ก็บอกกันได้นะ SCP-191 เนี่ยเป็นวัตถุทดลองเพียงชิ้นเดียวนะครับที่เก็บมาได้ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็หมดสภาพไปโดยการถูกทำลายโดยด็อกเตอร์คนนั้นนั่นแหละ อารมณ์แบบว่าไหนๆก็ไม่รอดละทำลายมันซะให้หมดเลยประมาณนั้นนะครับ และจากการตรวจสอบเบื้องต้นทำให้สรุปได้ว่า ถ้าจะทำให้น้อง SCP-191 เนี่ยกลับมาแบบเป็นคนปกติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะอุปกรณ์ที่ใช้ในการดัดแปลงเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินกว่าเจ้าหน้าที่หรือด็อกเตอร์ที่เข้าไปช่วยเนี่ยเข้าใจได้นะครับ ส่วนคนร้ายนะครับที่จับน้องมาเป็นวัตถุดิบเนี่ยก็ไปอยู่ในคุกไปเป็นนักโทษอยู่ในคลาส D นั่นเองนะครับผม อย่าง SCP-191 เนี่ยคือเป็นคนที่ถูกจับมาทดลองใช่ไหม แต่ลองคิดดูนะว่าถ้ามีไวรัสเนี่ยที่ถูกแล้วกลายไปเป็นเหมือนคล้ายๆกับ SCP-191 บ้างเนี่ยจะเป็นยังไง โดยไวรัสที่จะพูดถึงนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับของ Creator เลยนะครับ มันอันตรายขนาดไหน แล้วถ้าโดนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกัน เรื่องราวนี้เนี่ยจะเป็นการบันทึกข้อมูลจากด็อกเตอร์ที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์จอห์นนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ยเขาได้เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์บางอย่างในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งพอได้มีคนในพื้นที่เนี่ยได้แจ้งมาว่ามีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในเมืองนี้นะครับทำให้เมืองเนี่ยโดนปิดไปอ่าด็อกเตอร์จอห์นเลยนำทีมงานของเขาเนี่ยเข้าไปหาคำตอบในเมืองนั้นกันนะครับทำให้ด็อกเตอร์จอห์นเนี่ยเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขาบอกว่าสัตว์แล้วก็บางคนในเมืองเนี่ยมีลักษณะท่าทางที่แบบแปลกประหลาดนะครับ โดยพวกเขาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนผสมผสานกันระหว่างเครื่องจักรแล้วก็สิ่งมีชีวิตนะครับผม โดยก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวลือเกี่ยวกับไวรัส SCP สองหนึ่งเจ็ด เนี่ยได้แพร่กระจายไปทั่วเมืองนะ แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเนี่ยมันจะเป็นจริงนะครับผม จนกระทั่งได้มาเห็น คนและสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกับเครื่องจักรนั่นเองนะ จอและทีมงานของเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะสืบค้นข้อมูลไวรัสนี้กันต่อในเมืองนี้นะครับ เพื่อที่จะหาทางหยุดยั้งในการแพร่กระจายของไวรัสนี้นั่นเอง พวกเขาก็เลยเริ่มจากการสำรวจพื้นที่นะครับที่มีการรายงานพบเห็นเหตุการณ์แปลกๆพวกนี้นะ เพื่อที่จะมารวบรวมหลักฐานนั่นเอง และข้อมูลที่จะช่วยให้พวกเขาเนี่ยเข้าใจถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นด้วย ในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังสำรวจกันอยู่เนี่ยก็ได้เจอกับชายชราคนหนึ่งนะครับที่ครึ่งตัวด้านขวาของเขาเนี่ยกลายไปเป็นเครื่องจักรไปแล้วนะ แต่เขาเนี่ยยังมีสติอยู่นะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้เข้าไปในโรงงานเก่าๆโรงงานหนึ่งที่อยู่ท้ายเมืองนะ กะว่าจะแบบเออไปแอบเมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอออกมานะครับก็กลายมาเป็นสภาพนี้เลย เรียกได้ว่าถึงกับส่างกันเลยทีเดียว โดยลุงได้บอกว่าเขาเนี่ยมีอาการแปลกๆความรู้สึกเหมือนกับในร่างกายของเขาเนี่ยมีเสียงดังแบบติ๊ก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 อย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะครับ เสียงคล้ายๆกับเสียงนาฬิกาเดินอ่ะ ดร.จอและทีมงานเนี่ยคิดว่าการแพร่กระจายของไวรัสนี้เนี่ยน่าจะมาจากโรงงานนั้นแน่ๆเลย อ่าพวกเขาเนี่ยเลยตัดสินใจเข้าไปสำรวจโรงงานเก่านั้นกันนะครับพอเขาไปถึงในโรงงานเนี่ยพวกเขาก็ได้เจอกับเครื่องจักรที่ถูกทิ้งร้างไว้เนี่ยแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็เจอกับสิ่งที่คล้ายกับอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกด้วยนะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นร่องรอยสารเคมีที่ไม่ธรรมดาและมีส่วนประกอบของเซลล์ที่แปลกประหลาดด้วยนะครับโดยสารนี้เนี่ยมันถูกทิ้งไว้ภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับที่ถูกทิ้งไว้อะนะเห็นได้ชัดเลยว่าโรงงานนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งกำเนิดของ SCP สองหนึ่งเจ็ด นะครับแต่เขาบอกว่าโชคดีที่ว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆและได้ทำการปิดเมืองไปแล้วไม่งั้นนะได้ลามไปทั่วแน่ทางดอกเตอร์จอและก็ทีมงานเนี่ยก็เลยได้เรียกหน่วยต่างๆเข้ามาเก็บตัวอย่างสารเคมีนี้ไปนะครับแล้วก็เอาคนที่ติดเชื้อ SCP สองหนึ่งเจ็ด เนี่ยไปด้วยนะครับเพื่อเอาไปทดลองและก็วิจัยการทำงานของไวรัสตัวนี้ด้วยนะครับหลังจากที่ได้การทดลองและวิจัยผลก็ได้ออกมาว่า SCP สองหนึ่งเจ็ด เนี่ยเป็นไวรัสที่ไม่มีทางรักษานั่นเองนะครับในขณะนี้นะและมีอัตราการแพร่เชื้อที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยมันมีผลกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมดปลาไก่หมาแมวคนได้หมดโดยมันเนี่ยจะแพร่เชื้อได้ตั้งแต่การสัมผัสหรือของเหลวที่ขับถ่ายออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเหงื่อน้ำตาหรือฉี่อะไรก็ตามนะ SCP สองหนึ่งเจ็ด เนี่ยเป็นไวรัสที่มีความทนทานอย่างมากสามารถมีชีวิตอยู่นอกร่างกายของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยได้นานนับปีเลยนะครับแต่เขาบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ร่างกายของคนด้วยนะการติดเชื้อเนี่ยบางคนก็ใช้เวลานานมากกินเวลาเป็นปีเลยนะกว่าจะแสดงอาการออกมานะครับผมไอ้ลุงขี้เมาคนนั้นก็น่าจะร่างกายแบบไม่ไหวแล้วนะมันก็เลยแบบ แปรสภาพเร็วไปหน่อย SCP สองหนึ่งเจ็ด เนี่ยผลของมันนะครับจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางชีวเคมีของเนื้อเยื่อของอวัยวะเนี่ยทำให้กลายไปเป็นสภาพโลหะชีวภาพนั่นเองซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยนักวิจัยก็ไม่เข้าใจเหมือนกับว่ามันเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงโดยส่วนที่ติดเชื้อเนี่ยจะกลายไปเป็นส่วนประกอบที่ซับซ้อนของกลไกและฟันเฟืองซึ่งทำงานแทนที่อวัยวะที่แปลงสภาพไปนั่นเองนะครับสมมติว่าหัวไหล่เนี่ย ถูกไวรัสนี้กินไปแล้วใช่ปะ ไอ้ตรงหัวไหล่นั้นอ่ะก็จะกลายไปเป็นข้อต่อที่แบบเหมือนกับสปริงหรือโชคอะไรอย่างเงี้ยนะผู้ที่ถูกไวรัส SCP สองหนึ่งเจ็ด เนี่ยเขาได้บอกว่าในระยะแรกเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับมีแค่อาการสับสนนอนไม่หลับและก็รู้สึกแบบฝืดๆตามข้อต่อต่างๆเท่านั้นเองนะแต่พอผ่านไปนานๆเข้าเนี่ยหัวใจจะกลายเป็นเฟืองกับท่อเล็กๆข้อต่อต่างๆเนี่ยจะกลายเป็นชุดฟันเฟืองและดวงตาเนี่ยจะกลายไปเป็นกลไกคล้ายกับกล้องมือหมุนแบบสมัยก่อนนะครับในตอนนี้เนี่ยทางองค์กรก็ได้เก็บไวรัสตัวนี้ไว้แบบอย่างปลอดภัยนะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้พื้นที่ที่เขาเก็บเนี่ยรวมถึงประตูที่เขาล็อกไว้เนี่ยเป็นประตูล็อกแบบแรงกดย้อนกลับนะครับเออมันคือประตูแรงกดย้อนกลับอันนี้มันคืออะไรนะผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครรู้ก็เข้ามาบอกกันได้นะหากนักวิจัยเนี่ยต้องเข้าไปเพื่อวิจัยนะครับผมต้องฉีดสารเคมีฆ่าเชื้อนะแล้วต้องใส่ชุดกันเชื้อโรคเนี่ยแบบว่าเต็มรูปแบบด้วย พอออกมาจากพื้นที่เนี่ยก็ต้องกักตัวไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อตรวจสอบหาเชื้อ และถ้าหากเกิดเหตุบันเทิงเข้านะ แบบว่าไอ้ห้องที่เก็บเชื้อไวรัสตัวนี้ไว้เนี่ยมันแตกนะ ประตูนิรภัยของพื้นที่กักกันเนี่ยและนักวิจัยที่อยู่ในนั้นนะ จะถูกปิดตายนะครับ และดำเนินการฉีดสารเคมีที่มีชื่อว่า
Z E R two hundred seventeen to eleven.
ไปในอากาศนั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง และ SCP สองหนึ่งเจ็ด นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผสมผสานระหว่างคนและเครื่องจักร แต่ก็มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย อย่างคนแรกเนี่ยก็กลายไปเป็นเครื่องจักรเพราะด้วยกับการถูกทดลอง ก็น่าจะทรมานกว่าแบบที่สองอะนะ แต่แบบที่สองนี้ก็ไม่ได้อยากจะเป็นหรอก แต่ก็โดนไวรัสกลืนกินเข้าไปจนกลายไปเป็นครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์ไปนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า scp ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรกันอีก หรือเป็นตัวที่ได้ขอกันมาไว้หรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ